ดูอะไรลูก ไปดูนี่เหรอ โอเค อ้าวไปเด็กๆเชิญลุยหมวยกลัวเปล่าหมวยกลัวเปล่าไปสวัสดีทักทายสิเดินไปเลย สวัสดีสิ
เดี๋ยวตังพ่อ
วายงาบตังด้วยเหรอ
มามามา
หลบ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 
น่ากลัว
อุ้ยอุ้ยเจ้าตัวนั้นพ่นน้ำด้วยอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเข้าใกล้มันนะมันพ่นน้ำนะหมวยดูสิระวังนะระวังนะ <laughs> ว้ายมาแล้วมาแล้ว
เอาตังค์ให้มันกิน
อุ้ยอุ้ยพ่นน้ำแล้วพ่นน้ำแล้วพ่นน้ำแล้ว
พ่อ
หมวยไปดูสิ
เป็นเปิดเฉย
อ๋อมันหลับเหรอง่วงนอนแล้วสิ
ไทเซราทอปเข้ามา
อ๋อโอเคไทรเซราทอปส์จริงๆด้วยว้าว
หา
ไปดูเจ้าตัวคอยาวสินะไม่ต้องกลัวนะไปกับพี่
โอซอ
Thundercat ใช่ไหม
เดี๋ยวมันก็ตามน้องมาน่ะ
มันไม่ตามน้องมาหรอกมันไปอยู่กับพี่สาธุน่ะดูคอยาวเห็นไหมน่ะโอ้โห
รู้จักแล้วแบคิโอซอรัส
อะไรนะครับ
แบคิโอซอรัส
ใช่หรือเปล่า
เนี่ยพ่ออ่านดูดิ
อ๋อเหรอ
แบคิโอซอรัส
โอ้เหรอครับโอเค
พ่อดูตรงปากมันเนี่ย
ไหนมันทำอะไรอ่ะ
เคี้ยวยาก
โอ้มันเคี้ยวหญ้ามันกินต้นไม้เอาใบไม้แห้งด้วยน่ะโอ้ย
พ่ออุ้มอุ้มอุ้ม
อุ้ยนุ่นพี่สาธุขึ้นไข่แล้ว
พ่อไม่ขี่ในนั้นน่ะ
ได้เดี๋ยวพ่อพาไปขี่ลงโอ้
พ่อเดี๋ยวแล้วแล้วเขาก็ตามน้องมา
เร็วเร็วเร็ว
มาริโอนิก
อะไรนะ
มาริโอนิกเป็นไดโนเสาร์สีตามคล้ายๆกับ
คือตัวอะไรนะ
คล้ายๆกับไดโนเสาร์แล้วนี่แหละแต่มันจะใช้ปากยาวๆลากเหยื่อเข้ามาจากนั้นอะพอ
ตัวนี้ชื่ออะไรนะ
มาริโอนิก
ใช่เหรอไหนไปดูซิใช่หรือเปล่า
ใช่
โอ้มาริโอนิกจริงๆด้วย
พ่อมาดูปากมันสิปากมันจะเล็กๆอ่ะพ่อ
เหรอ
เนี่ยกลัว
เอาเจ้าตัวนี้เจ้าตัวอะไรเนี่ย ไปดูสิ
ไอคิโอซอรัส
อะไรนะ
ที่มันมีหนามอ่ะพ่อไอคิโอซอรัสตัวนี้ใจดี
ใช่ไหมไหน
ตัวนี้ใจดี
ไหน โอ้ยแองคิโอโซลัสจริงๆด้วยใจดีเหรอ
ใจดี
อ๋อขอตังค์กินขนมหน่อยใจดีอ่ะ มีตังค์กินขนมไหม
ไม่มีหรอกมั้ง
ไม่มีโอเค แล้วเจ้าตัวนั้นตัวอะไรนะ
ไดโนเสาร์ปากเป็ด
อะไรนะ
ไดโนเสาร์ปากเป็ดอันนี้
เหรอ
พ่อมาดูดิ
ชื่อว่าอะไร
ไดโนเสาร์ปากเป็ด
คอริโทซอรัส
เฮ้ย เฮ้ย
อันนี้
เข้ามาอยู่นี่
อันนี้คือตัวอะไรเอ่ย
เข้าคนเลยพ่อ
หรอ เท่าตัวจริงไหมเนี่ย
นี่
ก็ไม่รู้ว่าเท่าตัวจริงหรือเปล่านะเพราะเราไม่เคยเห็นใช่ไหม
เลยนะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเจ้าตัวนั้นมาแล้วเจ้าตัวนั้นมาแล้ว เจ้าตัวนั้นมาแล้ว
ไดโนเสาร์
ดูเจ้าตัวนี้มาแล้วหมวยหมวยหมวย วาย ร้อนแน่ๆเลยเข้าบ้านแล้ว <laughs> bye bye see you again
โอเคค่ะ
see you again อะไรนะครับ
สไปโนซอรัส
อะไรนะ
สไปโนซอรัส
เอาไหนดูซิใช่ไหม
ใช่เนี่ยดูไหม
อ๋อมันมีแผงที่หลังใช่ไหม
ถ้าจะบอกแค่ว่า
สไปโนซอรัส โอ้ใช่อย่างนี้เอ้ามันสู้กันเหรอเนี่ยหรือทักทายกัน มีข้าวให้กินไหมเย็นแล้วนะหิวข้าวจังเลยแบ่งกันหน่อย
ไอ้ตัวนี้มันไม่ ตัวนี้มันจะกินตัวนี้ตัวนี้ก็จะกินตัวนี้
เหรอ
หิวอ่ะ
มีอาหาร
เขาหิวกันอ่ะ
เหรอคะ ไหนขอถ่ายรูปด้วยหน่อยไปขอถ่ายรูปหน่อยบอกด้วยนะไดโนเสาร์ขอถ่ายรูปด้วยสิ เอาหันมาหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหันมานี่สิ โอเค ตัวอะไรอ่ะ ระวังนะไม่เข้าไปนะครับ มันมีไฟฟ้านะมันแรงมากเลยนะเนี่ยเห็นไหม นี่ชื่ออะไรนะ
ไซโกซอรัส
ใช่เหรอสเตโกซอรัสเหรอ
พ่อ พ่อ
ใช่ที่ไหนโปโตด้วยน่ะ
แล้วสไปโนซอรัสชื่อจริง ชื่อจริงของมันคือก็ก็คือกิ้งก่าหนาม
เหรอ
ตัวนี้มันมีของลาก
อุ้ยเจ้าปากนกแก้ว
นั่นลูกไดโนเสาร์
เหรอ เอ้างงอะไร ดูทำท่างง งงอะไรไม่เคยเห็นสาธุกับนิมนต์เหรอ
เดี๋ยวมันก็ชิน
เหรอ
เจ๊
วายอยู่นี่นี่เองน้องนิมนต์อยู่ไหนนะ กำลังเข้าไปแล้ว
แอบพ่อมา แอบพ่อแอบพ่อแอบพ่อ
จ้าเอ
โอ้ยมันก็กิ้งก่าทอราล่าจะท
ไหน
กิ้งก่าทอราล่ามันก็จะคล้ายๆกับสไปโนซอรัสแต่ปากมันจะกว้างพอไม่
เหรอเอาไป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 ดูซิ
พ่อสเตโกซอรัส
เหรอมั่วหรือเปล่ามั่วหรือเปล่า
ก็ดูดีๆสิพ่อกำลังไปอ่าน ว่าอ่านสิคะ ว่าอ่านสิ
ไหน
มาดูสิมันฟักแล้ว
โอ้สเตโกซอรัสจริงๆด้วย <laughs> โอเค
เห็นไหมล่ะ
เอาเจ้าตัวนี้อะไรอ่ะเอ้า
อ้าวนี่มันหายไปไหนอะ
ของโอเว่นตัวเนี่ย ไดโนเสาร์ของโอเว่นใช่ไหมเนี่ย อุ้ยหมวยอยู่นู่นหมวยมานี่แล้ว ใครเห็นหมวย มันคุยอะไรกันอ่ะ เฮ้ยไดโนเสาร์สามตัวสี่ตัว คุยอะไรกันถามสิ
อะไรไง
คุยอะไรกันไหนหันหน้ามา
อยากขี่เจ้าไดโนเสาร์แล้วอ่ะ
เอาหันหน้ามาหาคุณพ่อหน่อยพ่อถ่ายรูปให้เร็ว เอามาแล้วหนึ่ง
เต้นบอ
สองหันมา สองสองแล้วนะ
นี่
สาม แช่
พ่อเป็นลม
ฮะ
เป็นลมครับพ่อ
อะไรเป็นลม
อาพ่อไดโนเสาร์เป็นลม
เอาระวังอย่าไปเข้าใกล้มันนะเขาไม่ให้เข้าไป
พ่อครับ
ระวังจะ
อยากขี่เจ้าไดโนเสาร์แล้วอ่ะ
ระวังมันจะตดพูดใส่โอเคไหม
คุณพาผมไปขี่ไดโนเสาร์หน่อยรู้สึกอยาก
โอเค
ไปกันเลย
สาธุทำอะไรสาธุระวังพ่นน้ำใส่มานี่ หลบมาหลบมามันมีสารพิษ หลบมาหลบมา ว้าย มันมีสารพิษระวัง เว้ยพ่นพิษมาแล้ว เฮ้ยเจ้าตัวนั้นทำไมอยู่โดดเดี่ยวเดียวดาย เจ้าตัวนั้นอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายสวัสดีทักทาย เฮ้ what's up
พ่อสังเกตว่ามันติดกัน ไปขี่กัน
ไปหรือยัง
เฮ้ยพ่ออย่าลืมนี่
อ้าวอย่าลืมนี่เหรอโอเคโอเคโอเค ไหนดูซิ
จูจู
เธอคือใคร ไดโนหมวยใช่ไหม
อันนี้หน้าต่างใคร
เหรอ หนึ่ง สองสามแช่หันมากล้องสิ หันมาหากล้องไม่ใช่หันมากล้อง มาเอาตั๋วก่อนครับ หวายร้องทำไม หมวยมานี่ค่ะ โอ้โห สุดยอดมากเลย เอาหมวยเอาตั๋วค่ะไปเลยค่ะ ไปคุณพี่พาไปไปลูกไป โย โอเค
เก่งตัวนี้
ว้าวระวังนะ ไม่ต้องกลัว โอ้โห เอาค่อยๆเดินกระต๊อกกระแตกกระต๊อกกระแตก กลัวไหม ไม่กลัวโอเคไหม โอเคไหนทำมือโอเคยังไง โอเคแบบไหนลูก เอาเสียงมันคำรามหรือมันตด พูดใช่ไหม
นี่ค่ะ
หมวยมานี่ค่ะ
มันไม่กระดุกกระดิกอ่ะ
เลี้ยวด้วยนะลูกเลี้ยวสิโอเค ครับดูเพื่อนด้วยนะ โอ้ ดูสิเนี่ยดูพี่สาธุ ดูพี่สาธุสิเนี่ย ระวังเพื่อนด้วยนะระวังชนคนด้วยนะ โอ้โหดูพี่สาธุสินะเลี้ยวเป็นซะด้วยมีการโยกด้วยแน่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 พี่สาธุเก่งไหมลูก
อยากเล่นอ่ะ
อยากเล่นเหรอเดี๋ยวน้องโตก่อนนะคะ
ไม่
น้องโตเท่าพี่สาธุก่อนเพราะว่าน้องตอนนี้น้องยังเล่นไม่ได้ค่ะ
น้องตัวเล็ก น้องเถาก็ตัวเล็ก
อ๋อไดโนเสาร์มันตัวใหญ่กว่าน้องด้วยนะ ดูซิดูซิดูซิดูมันโยกสินะ ดูมันโยกสินะ อ๋อมันจะเปรี้ยวเกินไปซะแล้วนะไอตัวนี้นะหมวย เก่งมาก ขอบคุณครับด้วยลูก ขอบคุณครับบาย very good เยี่ยมมากโอเคไหม
ของเล่นอ่ะ
จะเอาอะไร
เอาไข่
เจ้าไข่
พี่มันไม่เอาค่ะ หนู
มีตังเหรอ
พ่อมีตังค์ไหมครับ
โอ้โห
รู้ได้ลูกไดโนเสาร์
ไหน
มันลูกไดโนเสาร์อย่าไปกำหัวมันกำได้นี่นี่
อ๋อ
ลูกไดโนเสาร์
ไหนไปถ่ายรูปกับไดโนเสาร์หน่อยสิ ไปถ่ายรูปกับตัวไหนดี
เทียบเลยลาลารัดไหม
อ๋อตัวนี้เหรอ
พ่อรู้ได้ลูกไดโนเสาร์
ไทโซทอรัสโอเค
อืมลูกไดโนเสาร์น่ารัก
เหรอ โอเคไหมคะ โอเคไหมครับ โอเค อ้าวไหนเด็กๆยืนถ่ายรูปหน่อยแล้ว อ่าพ่อถ่ายรูปให้นะหนึ่งมองกล้องสอง สาม โอเค
เอ้แม่ทำให้หนู
ไปกลับดีกว่านะเด็กๆมืดแล้วไปรับคุณแม่ดีกว่าไป
พ่อยังอยากเดินอยู่
ยังอยากเดินอยู่ บ๊ายบายไดโนเสาร์ก่อนไปรับคุณแม่ก่อนเดี๋ยวคุณแม่รอ บ๊ายบายนะเดี๋ยวหมวยมาใหม่นะ เว้ยพ่นพิษ
เฮ้ย
ว้ายมันพ่นมาแล้วพ่นมาแล้ว ทักทายทางเข้าเลย ไปเด็กๆกลับดีกว่าปะ บ๊ายบายไดโนเสาร์ก่อนแล้ว บ๊ายบายนะเดี๋ยวมาใหม่นะ
บายบาย
อ่า หมวยทางนี้ค่ะ ระวังรถด้วยนะคะบ๊ายบายขอบคุณค่าด้วย
ขอบคุณค่ะ
ใครเอ่ยคุ้นๆ
พ่อคะวันนี้อยากดู คอคอมันหักหรือเปล่า
คอมันไม่หักมันกินใบไม้อยู่
อะไรอะไรมันฟังอยู่
ไม่รู้ครับมันหนาวมันเลยพันผ้าพันคอไง เนี่ยมันพันแบบน้องเลย
ป้าเด็กๆกลับแล้วสวัสดีครับบ๊ายบายลุงปอนด้วยเจอกันที่บ้านนะครับ
กลับบ้านนะ
มาแล้ว
เหรอไม่
มาตามคุณพ่อมาเร็วๆรถมาเร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็ว รถมารถมารถมาเร็วๆเร็วๆเร็วๆ เอาเร็ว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  ไปเลย
พ่อเราขอวิ่งเล่นหลังรถก่อนได้ไหม
ได้ มาเร็วมาเร็วเร็ววิ่ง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 ว้ายไข่แตกแล้วหรือเปล่า
เฮ้ยนี่มัน มันพักยัง
มันฟักยังไหนดูสิ
ไอ้มันให้พ่อแกะให้ดูว่ามันพัก
อ้าวนั่งพักก่อน เฮ้ย
ไอ้นี่เราขอไปเดินเล่นก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยืนแจก
อ้าวไหนสัมภาษณ์หน่อยสิว่าดูไดโนเสาร์แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกกลัว
รู้สึกกลัวกลัวทำไมลูกหมวยรู้สึกไงบ้างคะ
รู้สึกกลัว
เอากลัวทำไมสนุกไหมล่ะ สนุกไหมคะลูก สนุกชอบไหม
พ่อมันน่าขี่จริงๆเลย
เออ
ไม่น่ากลัว
เหรอ
เปิดยังไง
อ้าวดื่มน้ำก่อน
เปิดอันนี้ไป
ไหนเปิดดูซิหมวยเปิดดูซิว่ามันมีอะไรไหนเปิดดูซิคะ หมุนซิหมุนซิหมุนได้ไหมค่อยๆหมุนนะ
พ่อมันมีสามลุงครับ
เหรอ
ลุงมีสาม
ไหนเฮ้ย
นี่
ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยตัวอะไรมาเดี๋ยวพี่แกะให้เฮ้ยมันต้องต่อนี่พ่อ
ใช่ไหม อุ้ย
ตัวอะไร
ไหนดูซิ
พ่อกินกับลูกก็ได้นะ
ครับ
พ่อหิวพ่อก็กินกับลูกก็ได้ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะมันฟักแล้วนี่มัน
<coughs> ไหนดูซิลูก
รูปร่างไม่เป็นตัวอะไร
มันคือตัวอะไร
เฮ้ยพ่อมันมีสองตัว เฮ้ยพ่อมีกระตังด้วย
ไหว เฮ้ยมีเหรียญด้วยเหรียญอะไรอ่ะ
เฮ้ยพ่อไปซื้อขนมได้นะเนี่ย
เหรอ
อันนั้นมันเอาไหมพ่อซื้อขนมเก็บไว้
โอเค
มันเก็บมาซื้อหนม
ตัวนี้เป็นไดโนเสาร์ประกอบใช่ไหมเนี่ย
เอามาเดี๋ยวพี่อ่ะใส่ใส่มาไว้เหรอ
โอเคเลย
แล้วเราก็ต้องปิดด้วยนะเดี๋ยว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 ก็เดี๋ยวก่อน เก็บไว้ ถือน้ำเนี่ย
อ้าวนี่ใส่ไข่ไว้ด้วยค่ะ
พ่อพ่อแกะก่อนดิ
ไข่เซอร์ไพรส์ใช่ไหม
แกะแกะ
เดี๋ยวค่อยแกะไปแกะที่บ้านลูกเดี๋ยวมันหล่นหาย แกะที่บ้านนะไปเซอร์ไพรส์ด้วย
เอ้ยมาเดี๋ยวไป อื
เฮ้ยตัวนี้ชื่ออะไรอ่ะ
ม บู
บูเหรอ
พ่อตัวนี้หนูจะตั้งชื่อมันว่าแบคิโอซอรัสมันนี่
เหรอ
ชื่อจริงแบคิโอซอรัส
อืม
อ่ะพ่อตัวนี้น่าสงสารมันยังมีบ่วงคล้องคอมันอยู่เลย
มันมีสร้อยนะสิ
เอามันออกให้หน่อยฮะ
น้องไม่ต้องเอาออกหรอกไว้นั่นแหละหมวยทำอะไรอ่ะ
ลูก
ขี้มูก
มาพ่ออยากประกอบ
โอเคเอาบอกทุกคนก่อนทริปนี้พอแล้วนะคะไปทริปหน้านะ
ทริปหน้าผมจะมาซื้อใหม่
เว้ยซื้อใหม่ที่ไหนโอเคสวัสดีทุกๆคนก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะสวยๆสิ สวัสดี สวัสดีค่ะสวยๆเร็ว
สวัสดีพ่อยข้าวฟาบาท
โอเค bye bye see you again.
โยเกิร์ต
Citizens in the claws of gray. Gray morning, gray evening, gray day. Gray faces talking shit on T V. What is this? How can I believe in it? Nobody there in who we can trust. Tell me please, who made this choice for us? Silence outside the stars boxed and caged. It's like our deepest fears are now a blind rage. Yeah.